ครับตอนนี้กำลังเดินทางเข้าไปหา นักร้องอีกท่านหนึ่งที่พี่น้องรู้จักกันดีครับ ลุงขาดป้าผลงานเพลงที่พี่น้องเคยมักช่วงระยะหนึ่งนะครับสิทธิพรสุนทรพจน์ก็เจ้าว่าอยู่บ้านนี่ล่ะ ก็เจ้าแนะนำให้มานะครับ
บ้าน บ้านหยัง
บ้านหัวหน้าเอียงเนี่ยเนาะ บ้านบ้านหัวหน้าย่าง
บ้านหัวนาย่าง
ตำบลย่างใหญ่
อำเภอจังหาร
อำเภอจังหารจังหวัด ร้อยเอ็ด
ร้อยเอ็ด แม่น ถูกต้องแล้วเนาะ
ถือบ้านนี่ละ
บ้านนี้ละเออ
แน่นอน
นักร้อง
คันเคี้ยวเขา
เขางามที่เหลือเกิน <laughs> เอาเขางามดีได้แหละพี่น้องเขางามงาม อ่าดินเพิ่นก็ดี นะครับเฮียนซ่านบ้านซองเพิ่นก็โอ้โหโอ้โถงครับอยู่ถนนเฮียนถามเพิ่นมึงว่า เราเฮียนเราอยู่หม่องใด นะครับ มาเยี่ยมบ้านเกิดเล่านะ
เข้าไปทางนี้ก็ได้
ใส่
นี่เข้าไปทางนี้
เนี่ย
อ่า
เอาหมาคือให้เดี๋ยว
จังแล้ว
มาอยู่ประกาศเท่าที่ เลี้ยวขวา นะครับนี่คือ ภารกิจ นะครับในนาญานการเดินทางย่ำพี่เยี่ยมน้อง อ่ามาหาพี่หาน้อง
พุ่นน่ะ
อันนี้เพิ่นก็ยังแบบอยู่แบบ แบบคนแบบโบราณอยู่เนาะ แบบคนแบบอยู่แบบโบราณอยู่
นี่ถามอีพ่อใหญ่นี่
หัวใส่หลังหัวขี้ถามอยู่ในเราขี่รถอยู่ หาโมแท้แล้วก็หัวซักทนตัว อ่าผมสลับสีสแลสีเราเนี่ยเด้ผลงานเพลงไง สละโอ้ย
ลองหน่อยๆแท้
ฮะ
ลองหน่อยๆแท้
ก็ก็ได้ขึ้นแต่ต้นนั่นแหล้วมันหลายหลายตัวหลายเพลงมันก็เคยจำมาได้เนาะ นะครับพี่น้องครับอันนี้ก็คืออีกบ้านหนึ่งเด้อที่ผมสิ หาคนหานักร้อง ไอ้โอ้ยเสากิโลยังไปอยู่ไหนเดี๋ยวพุ่น ผู้มันสิเห็นบ่เนี่ย ก็ยัง ก็จะไปทั้งใดล่ะทั้งพี่ที่บัง ก็คือบ่เห็นคนบ่ถามผู้ใดจะคนนี่เนาะ ฮะ มองได้ก็คือยังมืดตึ๊บแท้
เโอ้ย
ใส่ ฝุ่นนอนอิงลิงอยู่ฝุ่นทั้งในฝุ่นไหม
เขาเจ้าบ่มีแรงอย่าไปถามเขาเจ้า
ฮะ ข่อยจะเข้ากันข่อยลงไปถามมันมันจะถึงเนี่ยบ่แม่นหรอกเด้ฮะข่อยบ่หูหนวกกับกับบ่พ่อรถนะ
นั่นเด้อีแม่ใหญ่หั่นแหมเป็นตาถามคือหยังนี่นั่นถอยคืน
ใส่ แล้วสิรู้จักบ่ล่ะเนาะ
จักอีแม่ใหญ่นั่นแฮ่งสิรู้จักดี
บังจังหน่อย เอ่อ อนุญาตอนุญาตฮอดไป
นั่นฮอดแล้วเรือนอีแม่ใหญ่น่ะ
โอ้
เคี้ยวหมากอยู่
แม่ถามได้แม่ รู้จักบ้านบ้านสิทธิพรสุนทรพจน์บ่
ฮะ
บ้านนักร้องไหม
โอ้ เราชุดทั้งนี่ละนี่ใกล้ๆขึ้นมาชุดขังนี่เนาะ
โอ้ยุดยุดเสร็จนี่แหละปะที่
ลูกเขาเจ้าอยู่หันละ
อ๋อครับขอบขอบคุณหลายๆแม่ ครับผม ในที่สุดเราก็ รู้จักอยู่
ในความวางเลย
นี่ยุทธนานี่ ท่านนานี่จักสิอยู่จุดใดลูกคนอยู่หันล้างวันสัน
บ่แม่นหลังนี้ติ
โมโห <laughs> ถามพ่อใหญ่นี่ถามยายนี่ถามยายเนี่ย อนุญาตบาทเล็กก็เด้อ
อันนี้ โอ้ซุมมาแลกของห้าง
ทั้ง ฮะ
สลับสี แสลงที่เรา เกือบแก่ใกล้เก่าเพราะเราเกิดมา
สวัสดีครับ ไหวปัดที่โทบัดได้อยู่ในเติบอยู่ตัวนี้แหม่
อยู่ในเติบอยู่
โทษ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 
สวัสดีค่ะมาจั่งใดไปจั่งใดกัน
เออมา เยี่ยมยามเหรียญน้ำซื่อๆนี่ละ มาทำข้าวทำข้าวพี่น้องว่าโอ้ยไปยามบ้านพนุหรือพนยุงเดี๋ยวนั่น
เพิ่นบ่อยู่นี่แล้ว
เออ เออก็บ่ได้ว่าดอกมาเห็นบัดเห็นเฮียนกับพ่อดอก อ่ะก็นั่งคุยกันอยู่นี่ก็ได้มั้งครับ นั่งถามข้าวกันอยู่ข้าวกับเอออันนี้เจ้าเป็นพี่หรือเป็นน้องก่อน
เป็นน้องเลา
เป็นน้องมาหันหน้ามานี่หันหน้ามานี่ขออนุญาตแล้วกัน หันกล่องมาไหน สิทธิพรสุนทรพจน์พระเอกได้ อนุญาตได้เมื่อนี้ค่อยมายามพี่น้องเจ้าเด้ ยามเฮียนเจ้าตัว อ่าคอยไปหากินข้าวน้ำสุคนละ อ่ามื้อนี้มาฮอดบ้านเจ้าแล้วอนุญาตเด้อ นะครับ อันนี้บัดนี้ผู้ใดพาเจ้าเห็นหน้าบัดดาม
ก็เฮ็ดอยู่กับ ผู้ทุกปีก็เฮ็ดอยู่ผู้เดียวค่ะ มื้อนี้มื้อนี้ปีนี้ลูกชายมาอยู่นำมาบวชตั้งแต่พู้นล่ะมาบวชแต่เฮ็ดบุญยายพู้นล่ะก็
อ๋อ
บวชแล้วก็บ่บ่ได้ลงไปค่ะ
ครับอืมอืมอืม ท่านผู้ชมครับอันนี้คือน้องสาวเราเด้อน้องสาวสิทธิพร
จ้าสวัสดีค่ะ
สิทธิพรสุนทรพจน์หลานนางรอง อ่าลุงขาดป้าเออสมัยช่วงหนึ่งดังๆแห้งๆน่ะนะ อันนี้
น้องน้องกะเฒ่าก็อาย
<laughs>
เฒ่าแนวคนเฮ็ดนาเนาะ
เอากันธรรมดา อ่าเพิ่น
เลาไปเฮ็ดงานอยู่ไส
ยุ่งเทพ
เพิ่นอยู่กรุงเทพ
บอกได้เลยว่ายุ่งเทพรถ อ่าเพิ่นก็เล่นหนังเล่นละครเล่นแน่เป็นบางครั้งบางคราวอยู่
จ้ะ
อ่าตอบแทนกันก็ได้เพราะว่าเคยเล่นนำกันนะ
เพิ่นเพิ่นจ้ะเพิ่นไปอยู่กรุงเทพนั่นล่ะ
อืม
ก็อยู่พู้นเพิ่นมีบ้านอยู่พู้นอยู่
เอออยู่พุ่นแล้วก็สิซื้อบ้านอยู่พุ่นตัวบ่แม่นบ่
ค่ะ
อ่า เจ้าอยู่นำกันจักคนนี่
อยู่กับหลานกับลูกชายค่ะ
อยู่กับหลานกับลูกชาย
อยู่กับหลานหลานผู้หนึ่งหลานผู้หนึ่งก็เรียนอยู่ ม. สี่นั่นล่ะ
อันผู้บวชเป็นผู้ใดผู้ต้นเจ้าบ่
ผู้กลางค่ะ
ผู้กลางพ่อบ้านไปไสซั่น
บ่ได้อยู่นำกันโดนแล้วค่ะผู้ก็ เพิ่นเสียแล้ว <laughs> เพิ่นฟ้าวไปก็ซั้นก็เลิกกันตั้งแต่หลายปีแล้วค่ะเลิกแต่เด็กเด็กน้อยยังน้อยน้อยอยู่กันมาอยู่บ้านนำแม่
เอาคือส่งเฝ้าแต่ อ๋อ
ก็มาอยู่นำแม่นำพ่อ
อืม แม่ก็มายั่งหรอบ่
บ่ค่ะพ่อก็ไปแล้วพ่อไปก่อนแม่
อ๋อ
พ่อไปก่อนก็มาแม่ไปทีหลังแม่ก็เพิ่งไปได้ จักปีนี่ค่ะ จักปีล่ะยาย จำบ่ได้แล้ว
หลายปี
สี่ห้าปีแล้วล่ะ ประมาณนี้ล่ะ
หลายก็สี่ห้าปีก็เป็นหกซะแล้ว
<laughs>
ห้าปีอยู่เด้
เออ
แต่ว่ากล้วยเฮาก็มาหลาย
ค่ะ
เออ
สองสามปีแล้วเนี่ย
อันหลังนั่นกับแม่นที่บ้าน
บ่ค่ะ นี่ของตำรวจเพิ่น มีหลังนี้ล่ะ
อันอันบ้านเจ้านี่ช่องกลางนี่บ่
ค่ะ อัน อันนี้ก็หลังนั้น
อัน หลังพุ่นติ
จ้ะ อันนั้นของเพิ่นนั่นล่ะ ของเพิ่น ของเรือนแม่ นั่นเรือนแม่เพิ่น
โอ้ยไม่เฮ็ดหลายหลังกันดอกก็เดียวแต่บ้านช่องก็ได้
อันนี้เรือนแม่ อันนี้เรือน เรือนนี้เฮ็ดไว้ขายของซื่อดอกค่ะค่ะ
ขายของ คุณเฮียนเพิ่นเด้อท่านผู้ชมเด้อ
ค่ะ <chuckles>
สิทธิพรสุนทรพจน์นักร้อง
เขี่ยไม้ต้นไม้ขึ้น เขี่ยไปพู้นล่ะ <laughs> เวียกันขึ้นมา
เอาคนผู้อยู่ก็เคลียร์อยู่ซั่นตัว
อันมาเงินอยู่ในโทรทัศน์ก็เว้าจังซี่ออกมาโตสดๆก็
จ้ะ จ้ะ
ฮะ
เว้าจังซี่คือเก่าแม่น
<chuckles>
โอ
บ่
โอ๊ย
้ย อ้าวสวัสดีครับ
อะฮะ
อยู่ดีไม่แห้ง อันนี้เป็นลูกชายที่คือผู้ใด
ค่ะ ลูกชายผู้บวชเนาะค่ะ
โอ้ผู้บวชนะบ่
ผู้มาบวชน่ะค่ะ
โอ้ได้จักพรรษาแล้วนุ่ม
<laughs>
ได้จักมือบ่
บวชได้สิบห้ามื้อก็
สิบห้าเออเด้
ออกมาแล้ว
เออเอาก็ดีแล้วล่ะพ่อแม่ได้ขอใช้ผ้าเหลืองซะมันก็เอาตัว
ค่ะ
อ่าบวชไรมันสิบาปหลาย
ค่ะ บวชหลายบาปหลายวัดวานั่นล่ะ
ถามถามจากเจ้าสิทธิพรกันได้ลูกจักคนเจ้าของได้จักคนแล้ว
ผมได้สามนะ
อืม
ได้สามแต่มีแต่ตัวผู้เบิด
ค่ะ
คือบ่ตัวแม่เนาะ
จักมันละบ่ได้มันบ่ได้มาเกิดนำลูกสาวก็ได้
<laughs>
อ่าต่างคนก็ต่างหากินหาอยากไปตามภาษาเขาละ
ก็ดีคือเก่านั่นล่ะ
ค่ะ
เออ
บ่ได้เรียกผู้ใดได้ก็เอาคือดีหมดนั่นล่ะบ่ว่า
ครับ เจ้าได้เจ้าคนลูกผู้หญิงผู้ชาย
ผู้หญิงสองค่ะ ผู้ชายผู้เดียวนี่ล่ะ
ผู้ชายผู้เดียวมีครอบครัวหมดแล้วไป
จ้ะ บ่ทันได้มีครอบครัวจักคน
เอ้าเขา
ก็มีเจ้านี่ล่ะ มีลูกชาย
เขาทำงานเดี๋ยวบ่
จ้ะ
ลูกผู้สาวลูกสาวเขาทำงานไปแล้วบ่
ลูกลูกสาว ลูกสาวผู้น้อยนี่เรียนอยู่กรุงเทพอยู่
อืม
ผู้กลาง ผู้น้อยสุด
อืมผู้น้อยสุดเรื่องกลาง
ผู้ใหญ่ไปอยู่นอก ผู้ผู้ใหญ่ก็
อ่า
ชื่อลำ
ซื้อลำ
จ้า
อ่าลำดีลำมวน
ลำดีลำม่วน
อืมนั่น
ลำ ลำผู้เดียว <laughs>
ลำฟังผู้เดียวเพราะน้ำตาแตกกันที่
ค่ะ ลำผู้เดียวค่ะลำผู้เดียวเพราะน้ำตาแตก
วันว่าล้ำผู้เดียวนี่ล้ำกันฟังเหมือดผู้เหมือดช่วงเด้
<chuckles> ลำผู้เดียวเพราะน้ำตาแตกอยู่เนี่ยค่ะ
ฟังเหมือดผู้เหมือดช่วง
จักแล้ว
บ่รู้บ่ค่ะ
<chuckles>
สิทธิพรเลาเข้าวงการแต่อายุเท่าใด
<laughs>
โอ้ ตั้ง
พี่ใหญ่เจ้าหันหน้ามาทางพี่ พี่ใหญ่
จำบ่ได้เด้อจ้ะ
เออก็เออ
จำบ่ได้เด้อค่ะ เพราะว่าเพิ่นไปอยู่กรุงเทพ สมัยแต่กี้มันก็โดนอยู่ค่ะ
โอ้แกหลายสิบปีแล้ว
ค่ะ
เนาะตั้งแต่ไทยหนังกับ แกเรื่องอ่า ก้องเขาน้อยขาแม่กับหลายแล้วเว้ยสิโดนแล้วเว้ย
ค่ะเข้า เข้าก่อนนั้นโดนเติบอยู่ เข้าไปเป็นอยู่
เออ
อยู่พู้นก็โดนเติบอยู่
เออ
เพิ่นก็ไปอยู่กับ อั่น อาจารย์ดอยเพิ่นนั่นล่ะ กับ
ใช้ดอยอินทนนท์บ่
จ้า ดอยอินทนนท์ก็พู้นล่ะ ผู้เพิ่นนั่น ตั้งแต่พู้น
เอ๊ะซุมื้อนี้เรายังบ่เนาะอาจารย์
ยัง ยัง ยังอยู่ค่ะ
อ่า
เพิ่นก็อยู่นำกันนั่นล่ะ เพิ่นอยู่นำกันล่ะค่ะ
อืม ครับอาจารย์ดอยอินทนนท์แล้วก็ผู้ใดก็รู้จักกิตติศักดิ์เราอยู่ดอก
ค่ะ ค่ะ
ก็เรา
เลาได้จักปีแล้วคะ อาจารย์สิทธิ
สิทธิพรก็สิแม่นห้าสิบ ห้าสิบหกบ่ ห้าสิบหก
อืม
ห้าสิบหกปีนี้
ห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบหกปี
มันก็สิข่าวพุ่นละแต่ดูแล้วเนาะผู้ใดก็ได้
จ้ะ มันโดนแล้ว
อ่าก็ดีแล้วล่ะฟังข่าวเราก็มีเงินมีทองอยู่
<laughs> จัก ก็สิ หา หาโดนแล้วเนาะค่ะเนาะก็สิมีอยู่ดอก <laughs>
เออก็สิสมควรอยู่ตัวสมควรอยู่ดอกคนเฮาอีสานบ้านเฮาก็โดยเฉพาะศิลปินนี่บ่ใคร
ค่ะ แต่ว่าเพิ่นก็บ่เคยลืมบ้านลืมช่องดอก เพิ่นก็มาอยู่เรื่อยอยู่ เพิ่นก็
เออข่อยมายามมันเจ้าเด้อสิทธิพรเด้ออืมข่อยแวะมาเล่นน้ำซื่อๆนี่ล่ะขายหยังเนาะทั้งพี่
<chuckles>
อันบ่ได้ขายหยัง
มามา มาเว้าแหน่นี่ เห็นผู้ใดเห็นอ่าวใหญ่บ่นี่เจ้า
<laughs> พี่น้อง
โอ้ยข่อยนำไปเบิ่งลาวตั้งแต่เปิดโรงสีอั่นกาฬสินธุ์พุ่น
เอา <laughs>
ขึ้นรถไปเบิ่งเด้
อันนี้บ้านหยังกับบ้านเฮาเนี่ย
บ้านหัวนาค่ะบ้านหัวนายาง
บ้านหัวหน้า
บ้านหัวนาย
หัวนายาง
หัวหน้าย่าง
จ้ะ
เอานี่ไป
ตำบล
ยางใหญ่
อำเภอ
จังหาร
จังหวัดร้อยเอ็ดนี่เนาะ
ร้อยเอ็ดค่ะ ค่ะ
พี่น้องเด้อเชื่อเอาแน่
อือ
ปฏิว่าคือบ่ถามบ้านเพิ่นแน่เพิ่นอยู่บ้านใดเพิ่นสิว่านั่นล่ะ
ค่ะ
โอ้เล่าเข้าวงการเราเราเรียนจบไส
เพิ่นเรียนจบอยู่ร้อยเอ็ดวิทยาลัยค่ะ ร้อยเอ็ดค่ะ
ร้อยเอ็ดเนาะ
ค่ะ
อืมนั่นเราเป็นหมอลำมาก่อนบ่
ก็บ่ค่ะ เพิ่นก็ไปนำ เป็นคอนวอยคอนหยังนำเขานั่นล่ะ เออ ไปนำวงหมอลำวงหยังไปค่ะ
อ๋อสมัยตะกี้ติ เออมันหังดวงผ้าวาสนาทรงเนาะ
ก็ จ้ะ ค่ะ
อ่าได้เป็นนักร้อง
บ่อั่นไปนำหมอลำแม่เลาก็เป็นหมอลำเนาะ
แม่เพิ่น
อ๋อแม่เป็นหมอลำบ่
จ้ะ แม่เพิ่นเป็นหมอลำพ่อก็เป็นหมอลำ
หมอลำคักๆล่ะกับพ่อเรา
เอาปะโทหมอลำหยังลำก่อนเฮาลำเรื่อง
แม่นลำกลอนหมอลำกลอน
หมอลำเลียงลำกลอนแล้วแม่เลาก็ลำกลอนพ่อเลาก็ลำเลียงคักๆแล้ว
เออนั่นน่ะโอ้เฉพาะมีเสียสายไล่รองแล้วแม่เนาะ
อือฮึ <chuckles> คือทรงบ่แล้งหวะ
เฮ็ดสุปีแรงบ่
<laughs> ปีกายนี่ โอ๊ย เฮ็ดนาก็เฮ็ดสองเที่ยคือกัน แล้วก็ปีนี้ ปีนี้ก็เฮ็ดสองเที่ยคือกัน ท่วมแล้วก็ได้หว่านใหม่ ปีกายนี่แล้งแล้วก็ได้หว่านใหม่
เออ
เป็นจั่งซั้น ปีกายนี่ ปีนี้ก็คือกัน
โอ้
เข้า
ท่วมแล้วแล้วว่านไหม
จ้ะ
อืมมันดีโพด
มันดีโพดดีก็ดีโพด
อืมผลกัน ดีก็ดีโพด
แล้งก็แล้งโพด <laughs> มีแต่แนวบ่พอ
ถามว่าแกแกแกเคยเฮ็ดนาหยังบ่
โอ้ย ตั้งแต่กี้เพิ่นเฮ็ดตั่ว เฮ็ดนาค่ะ
สิทธิพรนี่นะ
เฮ็ดนาคักเพิ่นก็เฮ็ด
โอ้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายเคยเลี้ยงบ่
โอ๊ย นั่นล่ะโต
บ่
<laughs> ค่ะ เพิ่นก็เลี้ยงวัวเลี้ยงควายอยู่ตั้งสมัยแต่กี้
เออ ครับอืม
เพิ่นเป็นเด็กน้อยเลี้ยงควายตั่ว
ได้เลี้ยงควายติ
สมัยแต่กี้ ตื่นก็ตื่นแต่เช้า
เออ
ไปนำพ่อ ไถนา
คือปานนั้นล่ะคนรุ่นรุ่นนั้นมันจังรู้จัก
ค่ะ
พื้นเพของคนบ้านเจ้าของเนาะ
ญ้อน ญ้อนความลำบาก ญ้อนความลำบากจั่งได้ดิ้นจั่งได้รน
เออ ครับมันจึงมีมานะ
ค่ะ
อ่านี่คือความเป็นอยู่ของพี่น้องบ้านเฮาหาอยู่หาอยากไปหากินปลาขอนปลาหน้าไปตัว
อืม ค่ะ <laughs>
ว้ายคนของบ้านเฮามันเฮ็ดนาบ่เป็นมันก็สิขี้ร้ายอยู่ตัว
ค่ะ
เอามาหยังล่ะ
ไอติมมาขาย
เจ้าขายของที่นี่ปกติ
ค่ะ ก็ขายส้มตำ ขายไก่ย่าง ก๋วยเตี๋ยวไปจั่งซั้นล่ะค่ะ เพราะว่าช่วงนี้เฮ็ดนาหัวก็แล้วก็เลย
อื
เซาไปก่อน
มอืมเศร้าไว้ก่อน
จ้ะ
อ่าหน้าดำ
นาดำ นาหว่านแต่ว่า
หน้าวาด
หว่านแล้วแล้วมันท่วม ก็เลยต้องไปดำซ้ำอีก <laughs> ค่ะ
<laughs> เห็นหน้าสองเทีย
เฮ็ด
บ่หนทางสูบ สูบแล้วก็
ได้
สูบแล้วก็สูบอีกอยู่หั้นน่ะ
เออ ธรรมดาเขาสูบออกที่สูบใส่หูสูบใส่
จ้ะ สูบออกค่ะ
สูบออกบ่
สูบ <laughs>
โอ้ยฝนดีจนสูบออกแล้วท่านผู้ชมเหรอ
สูบออกค่ะ จ้ะ ท่วมแล้วท่วมอีก
อ่านั่นกันดีก็ดีโพดแรงก็แรงโพดเด้อเนี่ย
แล้งก็แล้งโพด ดีก็ดีโพด
<laughs>
<chuckles>
เออเอาฝากไว้เด้อท่านผู้ชมเด้อมื้อนี้ก็มาเยี่ยมบ้านสิทธิพรนักร้องหนุ่มรูปงามนะครับฝากไว้สำหรับพี่น้องบ้านเฮาผู้เคยฟังเสียงเพลงเสียงพิณเล่ากะอ่าอิหยังอ่ะลุงขาดป้านี่อย่างนั้นผมจำได้ทั้งนั้นล่ะเพลงนั้นดังแห้งคัก
ค่ะ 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 ช้ำรักจากอุบล จั่งซี้ค่ะ
เออช้ำรักจากอุบล
ค่ะ
นั่นน่ะ
ห้องนอนคนช้ำ
หลายๆผลงานเพลง
จั่งซี้ล่ะค่ะ เพิ่น
อืมของน้องคนซ้ำเนาะ
เลาทันได้แต่งงานแต่งหยังค่ะ
บ่ค่ะ ยังบ่
เอาแล้วบอลมีเมียจิเลย
จักจั่งใดก็บ่รู้คือกัน คือบ่เห็นเพิ่นจักเที่ย <chuckles>
เอายาเด้อเจ้ายาเด้อเจ้ายาเด้อเนี่ยสิสิพรเลยเจ้ายาเด้อ
ค่ะ <chuckles> <chuckles>
อืมยันได้เสียค่า
ค่ะ
เหล้าค่าน้ำดื่มหม้อเหรอ
<chuckles>
ครับท่านผู้ชมครับก็มาเบิ่งบ้านเบิ่งซองเยี่ยมยามทำข้าวซื่อๆนี่ล่ะพี่น้องครับก็บ่มีอิหยังมากมายดอกพวกตัวเราบ่อยู่
ค่ะ
บ่ช่วงนี้เลารับงาน
ค่ะ
คุยกับพี่สาวพี่
รับหยังบ่รึ
ก็รับอยู่คือเก่าค่ะ
สา
อ๋อ รับงานรับหยังอยู่แม่นบ่คะ
ค่ะ เพิ่นก็รับอยู่คือเก่านั่นล่ะ
อืม
เพิ่นก็เฮ็ดอยู่พู้นล่ะ เพิ่นมี เพิ่นเฮ็ดห้องอัด เพิ่นอัดนั่นอยู่กรุงเทพพู้นล่ะ นำ เพิ่นมีลูกน้องเพิ่นหยัง เพิ่นอยู่ตั้งแต่เพิ่นอยู่แต่กับเพชรพิณทองแหม <laughs> ทุกมื้อนี้ก็ยังเปิดไป อั่น หันหาอยู่เดะนอนเบิ่งก็หัว
อะไร เฮ็ดไปสละย่ำบ่ายย่ำบ่
<laughs>
เออ
เลายังรับงาน
ผู้ใดกับผู้ดีคือเก่าเราเพิ่นผู้ดีแล้ว
อ้าวหวัดดีครับ เฮ็ดหยังหาของห้างเอาหาไปโศกมานที่กันละผู้ใดก็ได้ฮะ
<chuckles> จ้ะ ดูหาก็ดูได้
เออสมพรสมพรเด้อพี่น้องครับอยากสิได้เบอร์โทรของเราเด้อมีการมีงานอยากใส่ให้สิทธิพรสุนทรพจน์ไปโชว์ในงานหรือไปร่วมงานกับพี่น้องนี่สอบถามเราโดยตรงเลยพี่น้องเด้อเบอร์โทรศัพท์นี่ศูนย์แปดหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์สองสองแปดแปดนะครับพี่น้องครับอันนี้บอกอีกเช่นหนึ่งก็ได้เดี๋ยวให้รถไปก่อน
อือ
สิทธิพรสุนทรพจน์เบอร์ตรงของเราเด้อศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ศูนย์ สอง สอง แปด แปด พี่น้องสอบถามคุยกับเราได้เด้ออันนี้ก็คือเบอร์ตรงพี่น้องอยากให้เราไปซอยการซอยงานกับเบอร์นี้นะครับเอออาพี่น้องครับก็คุยกันสำนีเพื่อสิเข้าใจผมก็บ่อยากอ่าคุยกันหลายดอกเพราะว่าเราก็บ่อยู่นี้ก็คุยกับข้าวให้พี่น้องเบิ่งแค่ไม่เห็นบ้านเห็นเฮือนสำนีก็พอแล้วละอันนี้คือบ้านเกิดเมืองนอนเราอยู่นี่โดยตรงเนาะ
ค่ะ เพิ่นก็บ่ลืมทางพี้ เพิ่นก็ จักบั้นปลายชีวิตเพิ่นล่ะเนาะ อือ ห่าลางเที่ยเพิ่นอยากกลับมาอยู่ บ้าน <chuckles>
มันหยังคือหลักฐานชีวิตเพิ่นมีแล้วอยู่ทั้งพี่ก็ได้
จ้ะ ค่ะ
อยู่ทั้งพุ่นก็คือทั้งพุ่นทั้งพี่ก็คือทั้งพี่
ค่ะ
ขึ้นเพิ่นสามารถสิไปไสก็ได้น่ะนะ
บ่ลืมบ้านเกิดเมืองนอนดอกคนนั่น
ค่ะ บ่ลืมบ้านเกิดเมือง
เอ
ก็ได้
นอน บ่นั่น
อ
บ่ถิ้ม บ่ปะ
ไป ใส่บักมาคือเก่านั่นล่ะ
ไก่มันบ่ลืมห้างนกบ่ลืมค้อนดอกแม่เอ้ยเพิ่นเอาซุมื้อนี่ไปหม้องไหนมันก็บ่เป็นหยังเคยแค่เพิ่นไปหาโฉบหาเงียซื่อๆเออคันยามเข้าหั่งเข้าหยังเข้ามาเพิ่นก็สิโง่เข้าหั่งเข้าค้อนคือเก่านั่นล่ะ
จ้ะ ค่ะ จ้ะ
เอออันนี้เป็นของชีวิตของคนเนาะจักมันสิไปจังไดช่วงระยะเนี่ยกำลังเจิดซืนได้อยู่ผู้ใดก็ได้
ค่ะ กำลังมีแรงอยู่
อืมแต่ว่าจุสั่งซุ่มเฮาเจ้าข่อยจังยาจะแล้วดากขึ้นก้อนหัวเลยเด้อ
บ่ว่าแล้วกันดากบ่ขึ้นก้อนหัวกินบ่ได้เด้อ
<laughs>
หัวสั้นดืนๆผู้ใดเนาะเนี่ยเนาะ
แม่น
จังผู้เว้านี่คือกัน ดากขึ้นก้อนหัวแล้วพี่น้องข่อยเอ้ย นั่นตัวการละเวลาสังขารท่านผู้ชมเนาะอ่าฝากบอกท่านผู้ชมกันแล้วกันเด้อก็คือจังผมบอกไว้นานจอนี่ละกันอยากคุยกับเราสิทธิพรสุนทรพจน์นะครับกับเบอร์โทรศัพท์คือผมบอกไว้ต้นๆนั่นละ
ค่ะ
อ่าพี่น้องก็ติดต่องานเราเอาสำหรับคลิปนี้ก็สิคุยพี่น้องซ้ำนี้ละ
ค่ะ
กับการหาอยู่หากินหาอยู่หาอยากเราเป็นลูกชาวนาเคยเลี้ยงวัวเลี้ยงควายมาแต่ก่อนอ่าแล้วเราจบเสียก่อนว่า
ร้อยเอ็ดวิทยาลัยค่ะ
ร้อยเอ็ดวิทยาลัย
ค่ะ
เอออาจจะเป็นหม้อหยังเขาเอิ้น
ม. สาม
มสามบ่
ม. สาม แล้วก็ หือ ตอนนั้นจักว่า ม. ใดแหน่บุนั่น
แม่นบ่มสามบ่แม่นเลาสิไปไกลกว่านั้นติ
อืมฮอด บ่อ่า
ต ตอนนั้นจบ ม. สาม แล้ว แต่เลาต่อไปฮอด
เลาต่ออยู่แหมก็สิว่าอยู่
เลาต่ออยู่
อื <coughs> ม
แต่ก็จำบ่ได้ว่า
เลาเลาไปบ้านม่วงเลาก็ไปอยู่บ่แม่เลา
มันโดนแล้วเนาะ บ้านม่วงโอ้ตั้งแต่เลาเรียน
เลาไป
ป. เจ็ด พู้นเนาะ
พูดอ่ะ
อือ
เออ
เลาเรียน ป.
เลาก็ไปบ้านม่วงแล้วเลาจั่งเข้าเมือง
<chuckles> ป. เจ็ด อยู่บ้านม่วงแล้วก็ไปเข้าโรงเรียนอยู่อั่น
เออ
ร้อยเอ็ดวิทยาลัยเนาะ
เออ
ค่ะ
เอาพี่น้องครับก็ถือว่าเล่าไปได้ดีแล้วละหาเงินหาทองหุ่นจักช่องทางไปแล้ว
จ้ะ
แต่ว่าว่างๆก็ขึ้นมาบ้านได้เด้อเออมาเยี่ยมบ้านมาเอาบุญบ้านเจ้าของเนี่ยนะมาหาสอนแมงสอนแมงละง่ำกินเนี่ยเจ้าหั่นน่ะ
<laughs> <chuckles>
ครับพี่น้องครับคุยกันซ้ำนี่พี่น้องเด้ออย่าเจ็บอย่าจนนะครับพี่น้องผู้ชมรายการอยู่ก็ดีครับก็ให้สุขภาพแข็งแรงผู้เฒ่าผู้แก่นั่งอยู่เฮียนอยู่ซ่านอยู่บ้านอยู่ซองคุยกันอยู่หั่นก็เอาให้สุขภาพดีมีเงินใส่หลายๆให้ลูกมาส่งมาให้เด้อ <laughs> แต่ว่ากันเป็นโรคริดสีดวงทวารอย่าลืมฝากให้สมุนไพรของใหญ่หน้ายานซอยแน่ อ่าอยากสิสอบถามรายละเอียดกับศูนย์ แปด หก สอง สาม ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า สี่พี่น้องครับอยู่ดีไม่แห้งสุขุสุคนถึกแล้ววันที่หนึ่งคนละใบละใบสุขคนสุขคนสวัสดีครับ
สาธุ สวัสดีค่ะ
ครับผม โอ้ยน้องผู้เฒ่าผมอยู่ซื่อๆแล้วปอกปอกแปลกๆก็นี่แหละเนาะ